น้ำที่ท่วมขังบริเวณแยกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เอ่อล้นมาถึงแยกเสนานิคมแล้วนะครับและเมื่อคืนวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานักข่าวพลเมืองได้เข้าไปสำรวจระดับน้ำที่สูงกว่า 60 เซนติเมตรแต่กลับพบว่าประชาชนไม่ได้ตื่นตระหนกครับเพราะว่าได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนที่น้ำจะเดินทางมาถึงติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครครับ
คืนวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ปริมาณน้ำจากแยกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ไหลทะลักเข้าถนนพหลโยธิน ซึ่งเส้นทางน้ำมุ่งหน้าไปยังสี่แยกรัชโยธิน แต่ชาวบ้านทั้งสองข้างทางดูจะไม่ตื่นตระหนกสักเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะการรับรู้ข่าวสารอย่างต่อเนื่อง ทำให้พวกเขาพร้อมที่จะรับมือกับน้ำโดยเตรียมใจไว้ก่อนแล้ว
สำหรับที่บ้านเนี่ยคนสูงอายุหน่อยเราให้อพยพออกไปแล้วนะฮะ ก็เหลือแต่คนหนุ่มที่คอยดูสถานการณ์แล้วก็ เตรียมทางบ้านไว้เท่าที่เตรียมได้ก็โอเคมีคิดว่าบริเวณนี้ยังไงมันก็คงไม่ถึงกับทางแถบบางบัวทองอะไรนะเพียงแต่อาจจะต้องท่องน้ำนิดนึงก็โอเคก็รับได้
แม้ระดับน้ำจะสูงขึ้นอย่างช้าๆ แต่ก็ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ ทุกครัวเรือนมีการจัดการตัวเองไว้ก่อนแล้ว เพราะหลังจากนี้ความเป็นอยู่ของพวกเขาคงต้องเปลี่ยนไป และไม่รู้ว่าจะต้องอยู่กับสภาพน้ำท่วมขังไปอีกนานแค่ไหน
ถ้ามาที่สุดก็คือปิดประตูแล้วขึ้นไปอยู่ข้างบน แค่นั้นเอง
แต่ยังไม่คิดจะอพยพใช่ไหม
มันไปไหนไม่ได้แล้วครับ เพราะที่ไหนมันก็ท่วมหมดพวกชาวบ้านหรือทั่วไปที่เขามาข่าวมาอะไรเงี้ยเขาก็จะพูด10 คนก็10 อย่างไม่มีใครพูดตรงกันสักอย่างหนึ่งบางคนก็บอกตรงนี้ไม่ท่วมบางคนก็บอกท่วมบางคนท่วมหัวบางคนก็บอกไม่ท่วมหัว ดังนั้นโอเคมันมาเถอะ ถ้ายิ่งซีเรียสอะไรก็แค่นั้นอ่ะ
การติดตามข้อมูลข่าวสารจากสื่อทุกช่องทาง เป็นสิ่งจำเป็นมากในช่วงเวลานี้ เพราะนอกจากจะทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้สอดคล้องแล้ว ยังสามารถเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกด้วย
เนี่ยแต่ละจังหวัดที่ผ่านมาเนี่ย ก็พยายามที่จะมีการบอกว่าขออย่าเพิ่งผันน้ำเข้าทุ่ง ให้เก็บเกี่ยวก่อนรอ15 วันผมคิดว่าตรงนี้น้ำมันรอไม่ได้15 วันเนี่ยวันละเท่าไหร่ที่มันไหลลงมามันก็มาออกันอยู่ภาคกลางนะฮะอยุธยาลงมาปทุมลงมากรุงเทพ นะตรงนี้คือผมว่าเป็นจุดที่อาจจะไปบอกว่าเป็นจุดอ่อน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัดสินใจเร็วเนี่ย เราชดเชยชาวไร่ชาวนาไปเลย 5,000 จริงๆเนี่ยยังน้อยไปให้ไป10,000ก็ยังได้นะฮะเทียบกับ ความเสียหายเอาตั้งแต่ที่ผมไม่ต้องรวมกรุงเทพนะฮะผมว่ามันก็คงแบ่งเบาภาระน้ำที่จะลงมาปะทะ ทางกรุงเทพได้มากแล้ว
วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ แม้จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างก็ตาม แต่ได้ทิ้งบทเรียนไว้สำหรับการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะหากพี่น้องคนไทยตระหนักร่วมกัน ถึงพลังในการร่วมมือร่วมใจ วิกฤตใดที่จะเกิดขึ้น ก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างง่ายดาย นักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานคร รายงาน